ศิริราชพอดแคสต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับอุปรดาผึ่งผาย และรายการ Club Oldie รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรับฟังข้อมูลสุขภาพดีๆ และก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปพร้อมๆกันค่ะ
Club Oldie
และวันนี้ทางรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษ คุณบุญญรินทร์ ชาคริยานุกูล นักกำหนดอาหารวิชาชีพ ศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับพวกเรา ในหัวข้อเรื่อง โภชนาการชะลอภาวะสมองเสื่อม เริ่มต้นได้ด้วยอาหารค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุญญรินทร์ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารเชื่อว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทุกคนค่ะ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดหรือว่าที่มันแบบถูกต้องนะคะ อยากจะทราบว่า อาหารกับเรื่องสมองเนี่ยค่ะ มันมีความเชื่อมโยงหรือสัมพันธ์กันยังไงบ้างอะคะ
อืมโอเคก็คือจริงๆสมองเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะคะเขามีกระบวนการทำงานควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกายทั่วทั้งร่างกายเลยถ้าหากเปรียบเทียบร่างกายเป็นเหมือนรถยนต์เนาะเขาก็ต้องมีเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนแต่เครื่องยนต์จะขับเคลื่อนได้นะคะก็ต้องมีน้ำมันที่ดีสารอาหารที่ดีเป็นแหล่งพลังงานให้เครื่องยนต์ขับเคลื่อนให้รถเคลื่อนที่ไปอย่างเต็มสมรรถนะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ในทางกลับกันในร่างกายเราและสมองเนี่ยแหละค่ะสารอาหารเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญค่ะที่จะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเจริญเติบโตรวมไปถึงเซลล์สมองด้วยเมื่อไหร่ที่ร่างกายได้สารอาหารที่ดีเซลล์สมองเติบโตได้ดีสมองก็ทำงานได้ดีค่ะแต่ในทางกลับกันถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้รับสารอาหารที่ไม่ดีการเจริญเติบโตของเซลล์ของร่างกายก็อาจจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะแล้วก็อาจจะมีเซลล์ที่เสื่อมได้ไวขึ้นเมื่อไหร่ที่เซลล์สมองเสื่อมไวนะคะก็จะกระทบต่อการทำงานของสมองเนาะไม่ว่าจะเป็นความจำการนึกคิดการตัดสินใจต่างๆที่ถดถอยลงไปหรืออาจจะเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมได้นี่เองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมโอเคค่ะก็เรียกได้ว่ามีส่วนสำคัญเลยเนาะซึ่งเป็นกลไกอย่างที่คุณบุญรินทร์เปรียบเทียบเครื่องยนต์เนาะกับ่น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ย่เห็นภาพชัดมากๆเลยนะคะแล้ว
ใช่ ใช ใช
อย่างนี้เนี่ยอาหารประเภทไหนที่มันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการทำงานของร่างกายหรือสมองให้มันแบบว่าทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพบ้างอะค่ะ
อาจริงๆนะคะการรับประทานอาหารที่ดีนะคะ
ค่ะ
มันมีหลายรูปแบบมากในปัจจุบันนี้แต่ถ้าเผื่อโฟกัสที่ สมองเสื่อมเลยมันมีงานวิจัยออกมาว่ารูปแบบอาหารชนิดหนึ่งที่ลดภาวะการอักเสบของร่างกายแล้วก็มีผลวิจัยว่าช่วยชะลอสมองเสื่อมได้ก็คือรูปแบบการรับประทานอาหารแบบ
ค่ะ
Mind Diet
อืม
MIND Mind Diet นะคะซึ่งหลักๆการรับประทานอาหารรูปแบบนี้นะคะก็
อืม
คือรับประทานอาหารอยู่ที่ 5ให้ครบ5หมวดหมู่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
อื ม
ในรูปแบบนี้เขาจะโฟกัส บางส่วนออกมาออยก็เลยสรุปมาให้3ข้อหลักๆนะคะอันที่1ก็คือเน้นรับประทานผักผลไม้ค่ะก็คือเน้นรับประทานผักเยอะๆโดยเฉพาะผักใบและผักหลากหลายสีนะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันในผักผลไม้นะคะเขามีอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆแล้วก็เมื่อไหร่ที่เรารับประทานผักหลากหลายสีนะคะเราก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายแตกต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นในผักสีแดงนะคะเราก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อไลโคปีนนะคะหรือผักสีม่วงนะคะในพวกหอมแดงอะไรพวกนี้ค่ะที่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินซึ่งอันนี้ค่ะมีงานวิจัยรองรับเลยว่าช่วยชะลอสมองเสื่อมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 อืมค่ะ อืม
โดยปริมาณที่บอกว่าให้ทานผักใบหรือผักหลากสีเยอะๆค่ะปริมาณที่แนะนำก็คือถ้าเผื่อใน1มื้อก็รับประทานครึ่งหนึ่งของจานเลยนะคะ 50% ของมื้ออันนี้คือเรียกว่าเยอะเพียงพอนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนในผลไม้ก็เช่นเดียวกันอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันแต่เมื่อไหร่ที่รับประทานเยอะเกินไปก็อาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีได้เพราะอย่างที่ทราบว่าในผลไม้ก็มีน้ำตาลด้วย
อืม ค่ะ อืมใช่
เพราะฉะนั้นปริมาณ ผลไม้ที่อาจจะแนะนำเพื่อชะลอสมองเสื่อมเราก็จะแนะนำในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็เลือกผลไม้ที่หวานน้อยๆอย่างเช่น
ค่ะ
ชมพู่แอปเปิลสับปะรดมะละกอเนาะ
อืม
ส่วนปริมาณที่แนะนำก็จะประมาณ2จานกาแฟประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อื มอืม
อันนี้คืออันที่1ที่ Mind Diet แนะนำเพื่อบำรุงสมองนะคะส่วนอันที่2ก็คือพวกหมวดโปรตีนค่ะเพราะว่าโปรตีนอุดมไปด้วยกรด
ค่ะ
amino acid นะคะอันนี้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารสื่อประสาทของสมองเลยค่ะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะโดยแหล่งโปรตีนที่เราแนะนำอะค่ะก็จะเป็นแหล่งโปรตีนที่อุดมไปด้วยไขมันที่ดีโอเมก้า 3เราจะพบมากในพวกปลานะคะถ้าเผื่อปลาไทยบ้านเราที่จะพบได้ก็อย่างเช่นปลาทูปลาสวายปลาน้ำดอกไม้หรือปลากระพงนะคะสามารถเลือกรับประทานให้หลากหลายได้เลยนอกจากปลาแล้วนะคะก็รับประทานไข่ก็ได้ค่ะทั้งไข่ขาวและไข่แดงมีโคลีนนะคะเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารสื่อประสาทของสมองเลยค่ะอันนี้ก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สามารถรับประทานสลับกันได้ทั้งปลาและไข่นะคะโดยปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
6-8 ช้อนกินข้าว
อืมค่ะ
นะคะเพียงเท่านี้ก็จะช่วยบำรุงสมองได้ละ
อืมค่ะ
อันนี้คือหมวดที่2ส่วนอีกอันนึงที่พูดถึงในรูปแบบของ Mind Diet ที่เขาแนะนำนะคะก็คือการเลือกไขมันที่ดี
ค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบว่าเซลล์สมองเนี่ยค่ะส่วนประกอบของเซลล์คือไขมันเลย
อืม
นะคะเมื่อไหร่ที่เรากินไขมันที่ดีเข้าไปเราก็จะได้เซลล์สมองที่ดีด้วย
อืม
นะคะแหล่งของไขมันที่ดีจากอาหารที่เราจะพบได้ก็อย่างเช่นในอะโวคาโดหรือน้ำมันต่างๆอย่างเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะอาจจะเลือกใช้แตกต่างกันไปได้นะคะ
อืม
นอกจากน้ำมันแล้วเรายังพบได้ในพวกถั่วเปลือกแข็งค่ะ
อืม
ถั่วเปลือกแข็งพวกถั่วอัลมอนด์หรือว่าเมล็ดทานตะวันเพราะพวกนี้อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ที่สำคัญเลยสำหรับสมองแล้วก็มีกรดไขมันที่ดีด้วย
ค่ะ
ปริมาณที่แนะนำก็ประมาณ 1 ฝ่ามือต่อ 1 วันเพียงเท่านี้แหละค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะภาพรวมๆของรูปแบบ My Diet เป็นอาหารชะลอสมองเสื่อมได้ค่ะ
อืมโอ้โฮฟังมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคือธรรมชาติเนี่ยเขาก็คือมีคุณประโยชน์ครบถ้วนมากมาย่เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้ข้อมูลแล้วก็อาจจะเลือกให้เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะอย่างคนสูงอายุที่เขาอาจจะมีโรคประจำตัว
ใช ใช่ค่ะ อืม
บางประเภทที่อาจจะต้องคุมเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการแบบนี้ต้องปรึกษาคุณหมอหรือว่าภายใต้คำแนะนำของแพทย์ไหมอะคะ
รูปแบบ My Diet อันนี้ค่ะเป็นหลักการของการรับประทานอาหารครบ5หมวดหมู่เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกชนิดอาหารตรงนี้
ค่ะ อื ม ค่ะ
เลือกชนิดอาหารที่มาจากธรรมชาติผ่านไม่มีการแปรรูปแล้วก็ในปริมาณที่ตามที่แนะนำไปอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เหมาะกับช่วงวัยช่วงอายุตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกรับประทานได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยก็สามารถเริ่มรับประทานได้เช่นเดียวกันเลย
อืม ค่ะ อืม โอ้ได้ค่ะก็เรียกว่ามีคุณประโยชน์ในทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแล้วแบบเนี้ยค่ะทำไมภาวะสมองเสื่อมมันถึงมักจะเกิดกับผู้สูงอายุอะคะคุณบุญญรินทร์
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆสมองเสื่อมตรงนี้ค่ะภาวะสมองเสื่อมสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเช่นเดียวกันแต่ว่าสัดส่วนที่พบได้นะคะจะพบได้ในผู้สูงอายุมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ปัจจัยมีหลายปัจจัยมากค่ะแต่หลักๆอาจจะรวมเป็น2ปัจจัยหลักๆก็ได้อันที่1คือการใช้งานค่ะเพราะว่าสัดส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
ที่หลังเกษียณอายุไปแล้วไม่ได้ทำงานนะคะมีกิจวัตรประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปคือนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้
อืม ค่ะ
active อะไร
อืมค่ะ
แล้วก็การใช้การฝึกฝนการคิดวิเคราะห์ของสมองตรงนี้ค่ะอาจจะลดน้อยลงกว่าคนวัยทำงานก็อาจจะส่งผลทำให้เซลล์สมองมันเสื่อมได้ก็เสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อม
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็ภาวะการเจ็บป่วยนั่นแหละค่ะโรคที่เป็นอยู่เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างเช่นน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเบาหวาน
ค่ะ อืม
มีความดันโลหิตสูงมีไขมันในเลือดสูงพวกนี้แหละค่ะจะเรียกว่าทำให้ร่างกายเกิดภาวะการอักเสบ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ร่างกายอักเสบเซลล์มันก็จะเสื่อมไวหลอดเลือดก็จะเสื่อมไวซึ่งพวกนี้ก็ส่งผลไปถึงเซลล์สมองทำให้เกิดเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมได้
อืม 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 อ
แต่อย่างที่บือกว่าไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกคนนะคะที่จะต้องเจอภาวะสมองเสื่อม
ม อืม อ
ท่านไหนืที่มีโภชนาการที่ดีมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ม ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองเนาะ
อืม
มีแบบผ่อนคลายความเครียดหรือมีการเข้าสังคมหรือมีงานอดิเรกที่ใช้การฝึกคิดสมองอยู่สม่ำเสมอ
ค่ะ
หรือหากมีโรคประจำตัวแต่สามารถคุมโรคประจำตัวของตนเองอยู่ในเป้าหมายที่ควรจะเป็นได้
ค่ะ
ก็สามารถหลีกหนีภาวะสมองเสื่อมได้แล้ว
จากที่ฟังไปแล้วข้างต้นนะคะก็ได้ทราบอาหารที่ควรจะรับประทานไปแล้วแบบนี้มันมีกลุ่มอาหารประเภทไหนไหมคะที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่ามันอาจจะนำไปสู่การเกิดภาวะสมองเสื่อมได้เร็วขึ้นน่ะค่ะ
อย่างที่คุณอูแจ้งเลยค่ะคืออาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือพวกอาหารต่างๆที่ไปเร่งทำให้เซลล์สมองมัน
ค่ะ
เสื่อมหรือว่ามีการอักเสบของร่างกายได้มากขึ้นซึ่งอาหารกลุ่มนี้จะพบได้มากในพวกอาหารที่หวานจัด
อืม ค่ะ อื
มันจัดเค็มจัดนะคะอย่างหวานจัดก็คืออาหารที่มีการเติมแต่งน้ำตาลลงไปหรือเครื่องดื่มที่มีการเติมแต่งน้ำตาลลงไปอันนี้แหละค่ะจะเร่งการอักเสบของร่างกาย
ม อืมค่ะ อืมค่ะ อ
รวมถึงเร่งการอักเสบของเซลล์สมองทำให้เสื่อมได้นะคะอย่างเค็มจัดก็อย่างที่เราจะพบมากในพวกเครื่องปรุงรสต่างๆรสอาหารรสจัดๆเนาะ
ืม ค่ะ
ผงปรุงรสหรือว่า เข้มแฝงอย่างเช่นพวกผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์แปรรูปพวกไส้กรอกหมูยอพวกนี้ค่ะที่จะไปเพิ่มการอักเสบของร่างกายแล้วก็เร่งทำให้เซลล์สมองเสื่อมได้นะคะ
อืม อืม
ส่วนอาหารมันจัดในที่นี้หมายถึงว่าอย่างที่เราแจ้งไปถ้าร่างกายเราได้ไขมันที่ดีเซลล์สมองก็จะดีแต่
ค่ะ อืม
ไอ้พวกมันจัดๆก็หมายถึงไขมันตระกูลที่ไม่ดีหรือไขมันอิ่มตัวสูงๆซึ่งเราจะพบได้มากในพวกน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวหรือว่าไขมันน้ำมันจากสัตว์นะคะรวมเนื้อสัตว์ติดมันหรือเนื้อสัตว์สีแดงซึ่งพวกนี้ค่ะถ้าเราทานน้อยๆไม่ถี่ๆเนาะน้อยๆนานๆทีมันพอได้ก็คือครั้งละประมาณ2ครั้งต่อสัปดาห์ไม่เกินนี้ก็พอรับได้แต่ถ้ามากไปกว่านี้เรียกว่ามากเกินไป
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม
ทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์สมองแล้วก็เสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมได้ค่ะ
โอ้โฮเอาตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะก็คือเรื่องน้ำตาลคนไทยติดหวานกันเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าจากการทำงานในโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
จะทราบเลยว่าโรคประจำตัวพื้นฐานของคนไข้แต่ละคนก็คือเบาหวานความดันไขมัน
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะต้องปรับโภชนาการตามที่คุณบุญญรินทร์บอกกันเสียตั้งแต่วันนี้เลยนะคะแล้วแบบเนี้ยค่ะเราจำเป็นไหมคะที่จะต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในการที่จะให้ร่างกายได้รับสารอาหารมาช่วยบำรุงสมองน่ะค่ะ
โอเคค่ะในเรื่องของอาหารเสริมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมุนไพรต่างๆอะค่ะจากข้อมูลการวิจัยณปัจจุบันเนี้ยค่ะจริงๆแล้วมันก็ได้ไม่มีข้อมูลสนับสนุนที่ชัดเจนว่ากินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วจะช่วยบำรุงสมองได้นะคะแล้วก็ในตราบใดที่ผู้สูงอายุเราเนี่ยค่ะยังสามารถรับประทานอาหารจากธรรมชาติได้จากชนิดและปริมาณที่เหมาะสมครบถ้วนของแต่ละบุคคลนะคะเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรตรงนี้ก็อาจจะยังไม่จำเป็นค่ะแต่ยกเว้นในกรณีผู้สูงอายุที่อาจจะมีภาวะเจ็บป่วยรุนแรงเจ็บป่วยเรื้อรังหรือมีผลกระทบต่อทำให้การกินอาหารได้มีเทรนด์มีแนวโน้มที่ค่อนข้างลดลงไปเรื่อยๆตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นนักกำหนดอาหารในการประเมินภาวะโภชนาการสักหน่อยนึงหรืออาจจะปรึกษาแพทย์เภสัชกร
อาค่ะ อืม
ก่อนที่จะพิจารณาเริ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทางการแพทย์หรือวิตามินอื่นๆเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุเองค่ะ
อืม อืมก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะได้รับข้อมูลครบถ้วนมากๆแต่อูว่านะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรก็มันสู้อาหารจากธรรมชาติไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนลองเลือกอาหารหรือว่าผักผลไม้คือเลือกวิธีทางธรรมชาติก่อนดีกว่าเนาะอะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะทำให้มันสะสมในร่างกายน้อยที่สุดเนาะก่อนจากกันในวันนี้ค่ะอยากให้คุณบุญญรินทร์ได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ใช่ค่ะ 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 การปรับพฤติกรรมการกินเพื่อชะลอสมองเสื่อมนะคะไม่จำเป็นต้องรอเมื่อถึงยามสูงวัยค่ะจริงๆสามารถเริ่มได้ทุกวัยเลยตั้งแต่วัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานนะคะเริ่มก่อนย่อมได้เปรียบค่ะแต่ผู้สูงวัยที่มาฟังวันนี้แล้วเพิ่งมาเริ่มก็ยังไม่ช้าเกินไปนะคะ
อืม อืมโอเคค่ะก็ชอบคำนี้ค่ะว่าเริ่มก่อนก็ได้เปรียบเนาะไม่สำคัญว่าจะช้าเร็วแต่ว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณบุญญรินทร์ชาคริยานุกูลนะคะนักกำหนดอาหารวิชาชีพศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้มากมายเลยทีเดียวกับพวกเราในวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามลิงก์ทางด้านล่างนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับอุและรายการ Club Oldie ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ